สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ภารกิจของคุณยายก็คือ หาหญ้าให้ตั๊กแตนคือเก่านั่นล่ะจ้า เช้าก็เทื่อหนึ่ง แลงก็เทื่อหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้คุณยายสิได้อิหยังมาให้ตั๊กแตนกิน ตามคุณยายไปหากันเลยจ้า ตามไปเลย ก่อนเฮาสิออกเดินทาง แวะมายามน้องๆ ซะก่อนจ้า ถามน้องๆ ซะก่อนว่ามื้อนี้อยากกินอิหยัง <laughs> เว้าปานมีตัวเลือกเนาะยายเอ้ย ตั๊กแตนน้อยกำลังใส่เสื้อกั๊กจ้า ใกล้สิทยอยใส่ให้ครบทุกโตแล้วล่ะพี่น้อง อีกประมาณมื้อสองมื้อก็น่าสิใส่ครบทุกโตจ้า พร้อมแล้วเฮาก็ไปกันเลย ไปแต่เช้าแดดจั่งสิบ่ฮ้อนจ้า เป็นหยังคุณยายคือได้ไปแต่เช้าว่าติ หลานบ่ทันตื่นพี่น้อง ช่วงนี้หลานตื่นสายจ้า พอดีเอื้อยเพิ่นปิดเทอม ก็เลยให้เอื้อยเพิ่นเฝ้า ยายก็มีโอกาสไปหาหญ้ายามมื้อเช้าจ้า หามาตุนไว้ ฮอดยามมื้อแลงพู้นล่ะพี่น้อง เฮาจั่งบ่ได้ออกไปดุ อากาศช่วงกลางเว็นมันสิฮ้อนจ้า มีเวลาก็ไปเอามาไว้แต่ยามมื้อเช้าล่ะจ้า ไปแต่เช้าแดดบ่ฮ้อน แล้วก็หลานบ่ทันตื่นก็ได้โอกาส อยากไปสีโดนๆ แหน่ก็ไปได้จ้า อาหารมื้อนี้ก็คือใบตองพี่น้อง ใบตองก็ได้ข้างๆ บ้านนี่ละ ขอเพิ่นล่ะ ขอแหน่เด้อ ขอใบตองแหน่เด้อ <laughs> ใบตองเฮาบ่เอาไปหลายพี่น้อง เอาไปแค่กินจักสองสามคาบก็พอจ้ะ เพราะว่าคันเอาไปทิ้งไว้หลายมื้อ ใบตองเฮาก็สิเหี่ยว ใบตองเฮาก็สิบ่สดจ้ะ มันก็สิเหลืองไปนำ ก็อยากให้ลาวกินสดๆ หลายๆ คนก็สงสัยว่าตั๊กแตนกินอิหยังเป็นอาหาร ตั๊กแตนก็สิกินใบตองนี่ล่ะจ้ะ อย่างหนึ่ง แล้วก็สิมีใบข้าวโพด ใบอ้อย แล้วก็สิมีใบข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใบข่อยตั๊กแตนก็กินจ้ะ หญ้าก็สิ ส่วนมากก็สิมักกินหญ้าใบกว้างจ้ะ หญ้าใบแคบก็สิบ่ปานใด แล้วคุณยายก็สิมีโตเสริมก็คือฮำจ้ะ ไปกันเลยจ้ะพี่น้อง ได้พอแล้ว บ่เอาไปหลายจ้ะ กลับมาหลานก็บ่ทันได้ตื่นอยู่พี่น้อง ได้โอกาส ก่อนเฮาสิเอามาให้ตั๊กแตนนี่ เฮาต้องเอาไปจุ่มน้ำซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะจ้ะเนาะ หญ้าเฮา ใบตองเฮาที่อยู่ข้างทางข้างฮั้วนี่ มันก็สิมีฝุ่นจ้ะ ถ้าสิให้ดีเฮาก็เอามาล้างน้ำซะก่อนจ้ะ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในใบตองในหญ้าเฮาที่เอามาจุ่มน้ำน่ะ มันสิมีน้ำอยู่ในหั้น ก็ถือเป็นว่าเฮาให้น้ำตั๊กแตนไปในโตจ้ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาไปให้ตั๊กแตนกันเลยพี่น้อง สายแล้ว แดดเริ่มมีแล้ว สงสัยสิหิวกันละจ้ะ หญ้านี่คุณยายบ่ทันเคลียร์ออกเด้อจ้ะเด้อ รอให้ตั๊กแตนใส่ปีกซะก่อน คุณยายจั่งสิเคลียร์ออกเทื่อเดียวจ้ะ เพราะว่าเอาไว้ฮกๆ เพิ่นก็สิเป็นหม่องหลบแดด หลบความร้อนของเพิ่นได้จ้ะ บ่ต้องจำเป็นต้องให้คอกสะอาดก็ได้ แต่ว่าขี้เฮาก็ทยอยเก็บออกนำเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหญ้าส่วนหยังนี่ก็เอาไว้ฮกๆ ซะก่อนจ้ะ เพราะว่าหน้านี้มันก็ค่อนข้างสิแดดร้อนจ้ะ เอาไว้ให้เพิ่นลี้ หลังจากที่เฮาให้หญ้าเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาจอบเบิ่งตั๊กแตนน้อยของเฮาล่ะพี่น้อง เพิ่นเห็นใบตองมาใหม่ๆ สดๆ เพิ่นก็สิว่ามันเป็นตาแซ่บล่ะติ ช่วงนี้ก็สิมีกินใบตองไปพลางๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิเสริมด้วยฮำจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้หญ้าเฮาเริ่มสิหายากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีใบตองกินก็ถือว่าโอเคจ้ะ ตั๊กแตนสิขึ้นอยู่ที่สูงเพื่อสิรอลอกคราบเด้อพี่น้องเด้อ ยามเพิ่นสิลอกคราบนี่เพิ่นสิขึ้นมาอยู่ที่สูงจ้ะ เพื่อป้องกันบ่ให้เจ้าของเป็นอันตรายจากตั๊กแตนนำกันจ้ะ คันอยู่ต่ำละลอกคราบแล้ว ตัวใดที่อ่อนแอ ตัวที่แข็งแรงกว่าก็สิมากินกันเองจ้ะ เวลาลอกคราบเพิ่นต้องขึ้นไปลอกที่สูงเนาะจ้ะเนาะ ภารกิจมื้อนี้กะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยจ้ะ เอาหญ้า หญ้าก็คือใบตอง ให้ตั๊กแตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกรอบหนึ่งกะสิเป็นช่วงบ่ายไปหาแลงเด้อจ้ะเด้อ รอบเช้าเฮาก็สิให้รอบหนึ่ง บ่ต้องให้หลายจ้ะ ให้แค่เพิ่นที่สิกินหมดเด้อจ้ะเด้อ คันให้หลายมันก็สิเหี่ยว เพิ่นกินบ่หมด มันก็สิทิ้งหญ้าเฮาไปซื่อๆ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ คันมีประโยชน์ มีสาระ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้ะเด้อ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ไว้เพื่อแจ้งเตือนเวลาคุณยายมีคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งจ้า ขอบคุณสำหรับการซัพพอร์ตจ้า